เมื่อปล่อยให้ความโลภนำพาชีวิตอยากมีเงินแสนเงินล้านกู้เงินไปลงทุนไร่ข้าวโพดแล้วก็ล้มเหลวเกิดเป็นวิกฤตหนี้สินและกลายเป็นช่วงชีวิตที่มืดมิดที่สุดของครอบครัวพ่อผายลูกสาวผมนอนนอนนอนนบอย่างเงี้ยถามปุกแม่ว่ะแม่แม่ลูกลูกทำไมนอนนอนนอนนบลูกเมียผมกับลูกขึ้นมาเนาะโอ้ยธรรมชาติของเขา มันโนบเองบมเมนบ์โมเนเ์ากู้เงินทศกศที่มันปะท่วงมันบรกาศว่าว่ามันไล้โลกปะท่วงยันเงินยันหน้ามันเหมิดจินอ่ะบัดเนี่ยกับเจก็น้ำตาอะไรอยู่เนี่ยอะไรออกมาคิดไปอย่างคืดจีแมนันะบัดนี้ลูกไซน์นบเพิ่งเสียโนบไซนน, pues นั mom, industry, ่งทอยนี่เมียนห้องที่เอ้ยอันบอกอีพ่อขยแน่กอีแมียอยแน่เพิ่อนสกู้เงินอีกยันหน้ายันหน้าเหมิดแต่มันเบาเบาหล่ะคิดผมผมคิดเอา มียก็สะอึกเลยหนึ่งเฮ้ยน้อตาไหลหายไปแล้วก็นั่งจะซอยเพื่อนอนวันอนสาลานอนสานอนอูแม่ไปให้สิมกไข่มาหาแม่ไปหน้ามกไข่ปามาปอนแม่เลี่ยงหมอนยุบปลาสนมอนเออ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 เพื่อนมาบอเรามีสติสติแล้วเลิกลแล้วเลือกได้ว่าเราเป็นคนเราเป็นชาวนาจะทําชาวนาให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดให้เป็นตัวอย่างของคนลูกเราครับเกิดขึ้นมาน่ะ ไม่ใช่อา,าสาธรรมเกิดเราทําให้มันเกิดมันจังเกิดเมื่อเกิดมาเราก็ต้องหาอาหารให้มันกินดูอิรมสมูนเมื่ออ่านตัวออกบอกตัวได้รู้ว่าตนเป็นใครมีความจําเป็นของชีวิตอย่างไรก็เริ่มที่จะมองเห็นรูรั่วของชีวิตเล็งเห็นความสําคัญของการออมน้ําวางแผนขุดนาให้เป็นสระน้ําเพื่อคืนความชุ่มชื้นให้แผ่นดินคืนที่อยู่อาศัยให้ปลาแต่ปัญหาต่อมาก็คือ หน้ากับวลายคุดกับเบิดหน้าข่บบาขบบาขสันตัวมุ่นมั่งเจ้ากพ่อ,พอมบบกแกกม่เจ้าว่า่ได้แกงมากให้นอมิตรมุ่นที่พอว่าสิหน้ากับวลายนอเตี้ยเกีบ,บาันนี้กับเพื่อนกับวางสั้นแล้วเพื่อนกับลำไร้ละอาะคุดกับคุดื่นเดีย๋ยวคุดใหญ่เด้อละ่ะหน้าคข่เบิดแทฉบวันนี้ว่างสิวันจะมาจับที่นี่เนาะก็เป็นกรมประชาสัมพันธ์ที่นี่ประชาสัมพันธ์เอาผู้สื่อข่าวมาด้วย ผู้ซื้อข่าวคือหลานผมปิดปิดโรงเรียนปป .4 ไปลูกลหลานสิบห้าเปาต้มปลากินครับใด่แหงร,รับอาหารครับอาหารมากับวานลงปาปาขึ้น,น,านวานแหวานแหลงไปเลยครับขึ้นน้องกระทอมหลังนั่นแหะครับข้างโอ้อยอ้ยเปียงอใงไงเจ็บทองครับ ทำท่ำทำท่ำทาเจ็บท้องบ่าเจ็บกับทำทาไปบอกแม่ไงเนาะเออแรนอาลาด้าบ้านเข้าไปนอนเตือบเห็นแรงใจไงแต่ไง,างาพาทงมากครับตักน้ำมาใบใกล้ห่างจากผมจกักจักสองเซนนี่แหละผมเอาน้ามาลูบโตเปียกปั๊บทํำทาท่ำทาขึ้นเงื่อเอาผ้าห่มไปเนี่ยนอนพ่อมาแม่บ้านมา่้ามิงมา่้มามิงแม่เจ็บท้องแห้งเหงืงง่อแตกเหงื่อแตกหมดุลยะครับอย่าหวัวขาเขาลูก เท้าเอ้ยแหข่อยอยู่กับน้ำเอาแหน่ะย่านมันเย็นย่านเจ็บท้องคืนเจ้าไปลงเอาจ้ะป้าเลิกบ่เท้าบ่เนี่ยว่าดีได้ป่ะเนี่ยบ่เคียงนี่ละเพิ่นก็ลงไปครับเห็นไหนเท้าจับจอมมันจับจอมแหน่ะลากๆมาเข่เด้อยเข่าที่ไหนกโมยขโมยทั้งสี่ทั้งสี่เขาเอื่นมโวนเขาเอื่นห้าวครับเข่าเดียวเข่าพ่องมาโลกพวกพนเท้าไอ้เท้าเบิ่งมาเบิ่งตาเข่าด้อยรายเลย ผมเห็นคนเดียวจงังหวะป่าเฮากลบาวว่าอายบวมแม่บ้านนะครับนี่แหละครับไงโอ้ยแม่ก็มีป่ากินมาลงแล้วก็มีปานปลาขาวมันมุ่นขาเอินปลายซบดิแม่ลงไปมันเต้นต่ำหนาะผากแมุ่มด้วยปลากินนะโอ้ยเต้นพวกพวกพวกบานี้คว้วลงไปก็เต้นต่ำคว้วได้เลี้ยงปลากินลายเต้นต่ำคว้วพุ้งผือฟุ้ง,ป,ง,ป,งปังต่ำหนาะผากแม่กินเจี๊ยบดอยแม่ป่านเหนตุกูคาแท้วะ ก็ลงไปก็เอามือค้ำๆจะเราะกวดว่ามันหลายๆเด้เขาสวิงข้าวเดียวกันได้แกงจ้อยส้มใบมันวน้ดอถวเขาคุดอีกนอกว่าเสื้อิ่นคุดรถ่ถวใอยว่าเสียดายดอกมันยังได้กินข้าวบนนี้มันทั้งโล่งเล่นอันไปหยอกปลาเล่นนะปลาไ้ปลา,าตัวนั้นมันเต้นเม่งมันก็เต้นเนาะปลากินก็เต้นพวดพวด,พด,พดสักไปเสียโอ้มวนไว้เถาแม่สิเป็นบา้านเจ้าเลายเดียนนในบฆษนาเขาโลงบาน เกณฑ์หมอ่าแม่ล่าเดี๋ยวโรคบานคนเดียวนี้หมอเขาว่าแม่เป็นประสาทแม่เป็นบ้าแล่นนี้ก่ะพงพ่อมาสางหน้าสมผสมประสานเท่านี้โอ้ยแม่บ่ป่วยไ่อย่างเลยตะกี้เราเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้งลังเทียตายไปตั้งเป็นขึ้นก็มีพ่อพายวาฒนาที่เป็นน่นงยุคขอบทางนางงั่งเงาเป็นว่าเมียตายแล้ว จ้าว่าเป็นนี่ยังเป็นดูดูเจ้าว่าห้องเจ้าว่าลั้มเจ้าว่าเอไใ้มาปวดตอในใ้มาปวดเพื่อนน้ม่มนะมะปวดนะบัตไม่เห็นแต่นี่เราบ่มีเป็นยังจ้าทียเป็นประสาทดีๆนะมันหายไปได้ยังไงเงีจิเพิดเพื่อนเทาสั่งเข้าสั่งอยู่สั่งกินนี้เพื่อนว่าก็คืปลื้มใจนั่นแนวนี้ลหละสระน้ำคือกองทุนน้ำเพื่อผืนไร่ผืนนาพ่อผาย พยายามหาวิธีใช้ประโยชน์จากดินและน้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขารพในหลักธรรมชาติไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและรู้จักพอเพียงในความจำเป็นพื้นฐานของตนเองตั้งกอโโอุอิโตโน้อยบาเนี่ยอิโต้น้อยแบกบาบังหูฟันคองูขาดลงเป็นบันไฟันใตทองไปขาดสันหลัง มอหลางตายเลียนหายไปในส่นขืนต้นไม้กอใหญ่เล่วเดียวตัดใหญ่แล้วม้วนว่างเพิ่มเพิ่มเพิ่มเผาเบ็ดทีแล้วว่างไปกะโองโงูอีม่วรวยคุยข่วงขอนนั่นบ่มีอ่าขอนถากบ่มีหอนจอนฟอนบ่มีหางล่างหินจำก้นแปลเขาฟังพอผมบอกผมมีดอีโตน้อยมีดคือปันปัญญาฟันคอง,งูงูคือปัญหาฟันใต้ท้องไปขาดสันหลังเพราะปัญญาสาม,มาอาภา แสงสว่างเสริมเมื่อโดยปัญญาบ่มีหมอละนั่งตายเรียนหายไว้ส่วนปัญหากันหนีไปยึดหายจ่อยแก้ปัญหาได้เนี่ยปัญหาหนามแก้ได้แล้วหนาเบือกินนี่คือปันของงูขันลุ่งวันปัญหาทองไปขันหลังหมอหลังไกลจะหายไส่วนข,ขึ้นขึจนไม่ก่อใหญ่แล้วเดียวหมู่บ้านหนึ่งต้องมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนเดียวบ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมอำเภอมอหอดบ้านลูกบ้านถามพอผู้ใหญ่ประชุมเมื่อใดนอนนยังมาเนาี้ยกูเลื่อมตัวล่ะกูไปโจดนัน่นแหละครับขึ้นจนไม่ก่อใหญ่แล้วเดียว กีรแล้วลงลงลงมาลงมาเมื่อเป่ามามือเป่า,มา,มปาบ้านเบ็ดซีแล้วว่างไว้ก็ลงโง่คอยปลูกนั่นจินจนจินเจ,เนนนจา้าเฮ็ดได้บ่จักว่าจักเร็วนี่เรื่องโง่เร็วครับแปลเขาฟังหมดอีเมลรวยคุยผองขอ,งของนันบมมีหลายแต่ไม่เราไม่ใส่บ่มีมันโคตรมันโง่มันแมงมันหายากคนคนดีอ่ะต่อไปพวกเขาต้องเป็นคนเป็นตัวอย่างคนเด้อห้าเ้าอยากเป็นคนให้เป็นมนุษย์ มนุษย์มันต้องมีสัจธรรมคนเนี่ยเขาเอาคอค้ยมาเขียนมันดันกันคือค้อยละแต่ต่อไปห้าวเขาจหเป็นคนเป็นมนุษย์มนุษย์ต้องมีสัจธรรมต้องเอาเอื้อเฟื้อเกลียบจุนกันเอื้ออาทรแกกันเอาเวลาทำก็เอาขืนขนมาใส่อบรมอบรมแมูครับอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งเอางานมาเป็นตัวตั้งครับนี่แหละครับอบรมคนมูผมอบรมเลยครับบ่นนี้จากคนอยู่บ้านมัดเหดุยู่เห็ดกินมืด คิดว่าหาหาหาคนขนาดพ่อพายนี่ยากการขยายงานในพูดให้ใครใครก็เชื่อนะครับแต่แต่ผมก็ยอมรับเหมือนกันว่าทําไมพ่อภายพูดคําหนึ่งเราไปพูดเก้าคำสิบคำเนี่ไม่เท่าทันนะครับจะไปบ้านไหนก็เขาเกาเคารพนับถือทางนั้นแหละเอาแต่ของดีๆคําพูดที่ดีๆแล้วก็แบ่งปันดีก็เลยไปเรียนรู้จากคุณพ่อภ่ายนะครับ ไปเรียนรู้ว่าการทําเกษตรผสมผสามนมันดีพอไปเรียนรู้จากตรงนี้มาพม่มาเริ่มใหม่หลังจากนั้นผมก็เลิกจากการทํานาเชิงเดียวหันมาทําเกษตรแบบผสมผสานเพราะว่าคุณพ่อพันบอกว่าทําเกษตรผสมผสานจะดีกว่าเชิงเดียวนะครับหลักสําคัญของพ่อผายคือการอ่านตัวให้ออกบอกตัวให้ได้เลิกหาอยู่หากินแล้วหันมาทําอยู่ทํากิน ผลิตผลจากไรนาของพ่อไายจึงไม่ได้งามไปกว่าที่อื่นแต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือทุกกิจกรรมในไรนาของพ่อไายล้วนสอดรับลงตัวกับความสุขของผู้เป็นเจ้าของคือความสุขของผู้ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตนเองอย่างแท้จริงจนไดไม่เหมือนที่บ้านเราจะ่าสวดอย่าสบตาบ้านาเรานั้นแสนสบายถึงบ้านไม่โตนัก ความรักไม่เสียมใครก็อ,อยู่อย่างมีความหมายที่บ้านเกิดเมืองนอน